สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ วันนี้ดิฉันพรวี ธานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะขอมานำเสนอคำศัพท์และก็สำนวนภาษาอังกฤษ ที่มีที่มาจากเทวตำนานกรีกและโรมันกันนะคะ ที่มาที่ไปของเนื้อหารายการในวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อวันก่อนนั้น ในชั้นเรียนนะคะ ดิฉันได้พูดถึงศัพท์ภาษาอังกฤษไปหลายคำที่มีที่มาจากเทวตำนานกรีกและโรมันนะคะ เช่นคำว่า cereal ที่หมายถึงธัญพืชที่เราทานกันเป็นอาหารเช้า คำว่า cereal นี้ก็มาจากชื่อของ Ceres ซึ่งเป็นเทพีแห่งพืชพันธุ์และความอุดมสมบูรณ์ของชาวโรมัน หรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อกรีกว่าดิมิเทอร์นั่นเองนะคะ ชื่อ Ceres ก็เลยเป็นที่มาของคำศัพท์ว่า cereal แล้วก็ยังมีคำศัพท์ที่หมายถึงอาการนอนไม่หลับนะคะ ก็คือคำศัพท์ว่า insomnia ซึ่งเป็นคำศัพท์ในบทเรียน ซึ่งคำศัพท์นี้ก็เล่าให้นิสิตฟังอีกว่าดิฉันก็เล่าให้นิสิตฟังว่ามีที่มาจากเทพโรมันที่ชื่อว่า Somnus ซึ่งเป็นเทพแห่งการนอนหลับ ซึ่ง Somnus นี้ก็เป็นที่รู้จักกันได้ดีนะคะ ในชื่อกรีก คือเขามีชื่อทั้งกรีกแล้วก็โรมันในเทพองค์เดียวกันเนี่ยนะคะ ชื่อโรมันว่า Somnus ชื่อกรีกคือ Hypnos ซึ่ง Hypnos นี้ก็เป็นที่มาของคำศัพท์ว่า hypnosis ซึ่งแปลว่าการสะกดจิตอีกค่ะ ก็ซึ่งเป็นอาการคล้ายคลึงกับการหลับไหลนะคะ การสะกดจิตเนี่ย เพราะว่าผู้ถูกสะกดจิตก็จะไม่รู้สึกตัวนั่นเอง ค่ะ จากที่เล่าถึงที่มาคำศัพท์เหล่านี้ให้นิสิตฟังนะคะ ก็หลายคนก็ดูท่าทางสนใจ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำที่คุ้นๆกันนั้น มีที่มาจากตำนานของเทพเจ้ากรีกแล้วก็โรมัน บางคำที่ใช้กันจนชินก็อาจจะไม่สงสัยความหมายเท่าไหร่ แต่บางคำนั้นถ้าไม่เคยได้ยินเรื่องราวมาก่อนก็เดากันไม่ค่อยถูกเลยทีเดียวค่ะ ค่ะดิฉันเห็นคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้ก็เลยนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษ ที่มีที่มาจากเทวตำนานกรีกและโรมันมาฝากกันนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ยิ่งถ้าใครชอบเรื่องกรีกโรมันอะไรพวกนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียว ค่ะคำศัพท์และก็สำนวนภาษาอังกฤษที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็อย่างที่กล่าวแล้วว่า มีไม่น้อยเลยที่มีที่มามาจากเทวตำนานกรีกโรมัน เพราะว่าอารยธรรมของซีกโลกตะวันตก ได้รับอิทธิพลมากนะคะ โดยเฉพาะมาจากกรีกแล้วก็โรมัน เพราะสองชนชาตินี้เป็นพวกที่ช่างคิดค้นแล้วก็หาเหตุผลมาอธิบาย ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นรอบตัว ในภาษาอังกฤษมีคำแล้วก็สำนวนมากมายนะคะ ที่มีต้นเค้ามาจากเทวตำนาน ซึ่งในวันนี้ก็จะขอนำเสนอบางส่วนที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ เริ่มที่คำแรกซึ่งเป็นคำคุ้นหูกันเป็นอย่างดีคือคำว่า phobia จริงๆแล้ว phobia นี้นะคะที่แปลว่าความกลัวนั้นมาจากชื่อของ Phobos ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความกลัวค่ะ Phobos นี้มีฝาแฝดชื่อว่า Deimos ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสยดสยอง ทั้งสองเทพนี้เป็นลูกชายของเทพเจ้ามาร์สซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ก็จะเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะคะ มาร์สสงคราม และมีลูกชื่อโฟบอสกับเดมอสซึ่งแปลว่าความน่ากลัวความสยดสยอง โดยทั้งโฟบอสและก็เดมอสเนี้ยมักจะออกไปรบกับพ่อของตนเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่ทั้งสองคนออกไปรบ สนามรบก็จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แล้วก็ความน่าสยดสยองของการต่อสู้ เหมือนกับชื่อของเทพสององค์นี้ และนี่ก็คือที่มาที่ไปของรากศัพท์ที่เอามาใช้กันในชื่อว่า phobia ที่เป็นขั้นกว่าของความกลัวปกตินั่นเองนะคะ คือความหวาดกลัวอย่างที่สุด อย่างที่เห็นในปัจจุบันนะคะ มีรูปแบบความกลัวแปลกๆอยู่เยอะมากในทางการแพทย์นะคะ เช่น arachnophobia หมายถึงอาการกลัวแมงมุม เป็นอาการที่พบเห็นได้ในทั่วไป โดยเฉพาะเด็กและผู้หญิงก็จะมีแนวโน้มที่จะมีอาการกลัวแมงมุมหรือว่า arachnophobia นี้มากกว่าผู้ชายนะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะ hypnophobia หมายถึงอาการกลัวการนอนหลับ ก็คือมาจากชื่อเทพฮิปนอสนั่นเองนะคะ คนที่มีอาการ hypnophobia นี้ก็คือ ก็คนที่มักจะมีนอนไม่หลับ อาจจะหลับได้แต่ว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เนื่องจากว่าอาจจะมีประสบการณ์เลวร้ายเกี่ยวกับการนอน เช่น ฝันร้ายหรือเกิดเรื่องร้ายขณะหลับ อาการนี้ถือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ เพราะแม้จะได้นอนเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่การไม่ได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มติดต่อกันเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเลยก็ได้ อีกความกลัวหนึ่งนะคะ hemophobia หมายถึงอาการกลัวเลือด แค่เห็นเลือดก็จะเป็นลมใจเต้นหรือว่าอยากอาเจียน คนที่มีอาการนี้หนักมากอาจถึงขั้นไม่ยอมดูภาพยนตร์ พวกแอคชั่นฆ่ากันเลือดสาดหรือว่าแม้แต่เวลาไปหาหมอฟันก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากนะคะ ตัวอย่างประโยคการใช้ phobia ก็อย่างเช่น Cherry has a phobia about serpents. Cherry เป็นโรคกลัวสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูนะคะ serpents หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูนั่นเอง อีกวลีหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นมีที่มามาจากเทพเจ้า ตัวละครในกรีกนะคะ คือคำว่า an Achilles heel an Achilles heel ซึ่ง Achilles heel นี้แปลว่าจุดอ่อน คำนี้เกิดจากเรื่องราวของ Achilles นะคะ ซึ่งเป็นบุตรชายของกษัตริย์เพลิอัสกับนางพลายเททิสค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวละครในตำนานกรุงทรอยนั่นเองนะคะ ตอนแรกเกิดนั้นผู้เป็นแม่ของอะคิลิสได้จุ่มเขาลงไปในแม่น้ำสติกเพื่อหวังให้เป็นอมตะ แต่ประเด็นคือตอนนางจุ่มลูกชาย ซึ่งก็คืออะคิลิสนี้ เธอกลับจับข้อเท้าของลูกไว้นะคะ แล้วก็ห้อยหัวลูกลงไปจุ่มลงไปในน้ำ ก็เลยทำให้ข้อเท้าของลูกไม่ได้จุ่มน้ำลงไปด้วย ผลก็คืออะคิลิสมีร่างกายที่แข็งแรงเป็นอมตะ แต่กลับมีจุดอ่อนที่ข้อเท้า สุดท้ายอะคิลิสก็ถูกยิงที่ข้อเท้าระหว่างทำศึกกับเจ้าชายปารีสนะคะ จนเสียชีวิตในที่สุด คำว่า Achilles heel นี่ก็เลยเป็นที่มาของความหมายว่าจุดอ่อนหรือว่า weak point นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคก็เช่น Though he was a good person, his short temper was his Achilles heel. Though he was a good person, his short temper was his Achilles heel. ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีก็ตาม แต่จุดอ่อนของเขาก็คืออารมณ์ร้อนของเขานั่นเอง มาถึงอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ซึ่งมีที่มาจากเทวตำนานกรีกและโรมันเช่นกันนะคะ คือ Midas touch Midas touch นี้แปลว่า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมดทุกอย่าง ก็อ้างอิงไปถึงตำนานของกรีกนะคะ ที่ได้เล่าไว้ว่า ไมดาสนี้เป็นชื่อของกษัตริย์ที่ร่ำรวยมากๆ เขามีเงินทองมากมาย แต่ความอยากได้อยากมีของเขาไม่สิ้นสุด จนวันหนึ่งเขาได้พรให้ขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ไมดาสจึงขอไปว่า ขอให้ข้าหยิบจับอะไรก็เป็นทองไปหมด และคำขอร้องของเขาก็เป็นจริง เมื่อเขาเดินไปทั่วพระราชวังแล้วก็ลองเอามือไปแตะโต๊ะเก้าอี้ ทุกอย่างก็ล้วนกลายเป็นทองไปหมด แต่ว่าพอนานๆเข้าไมดัสก็เริ่มรู้ตัวว่า การที่แตะอะไรเป็นทองก็เริ่มจะสร้างความลำบากให้กับเขา พอเขาเริ่มหิว ไปหยิบจับน้ำอาหารหรือว่าอะไรก็ตามก็กินไม่ได้เพราะมันกลายเป็นทองไปหมด หรือแม้แต่ที่พวกคนรับใช้นะคะ หยิบอาหารป้อนให้ เมื่ออาหารแตะริมฝีปากเขาก็กลายเป็นทองไปซะหมด จนกระทั่งเมื่อเขาอยากไปกอดลูกสาวเข้า และพอเมื่อได้สัมผัสลูกสาวนางก็กลับกลายเป็นทองไปด้วย ก็เลยทำให้ไมดาสรู้สึกเศร้ามากๆ จนไม่อยากจะสัมผัสทองคำอีกแล้วนะคะ จนในที่สุดเขาก็ได้ขอให้ทวยเทพไปลบล้างคำสาปนี้ให้ที และในที่สุดเขาก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ ตัวอย่างประโยคของการใช้ Midas Touch นะคะ ที่หมายถึงว่าจับอะไรก็ประสบความสำเร็จร่ำรวย หรือว่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดเนี้ย ก็เช่นประโยคที่ว่า The teacher has a Midas touch. He turns any student into one of the best. ครูคนนั้นมีความสามารถมากๆ เขาสามารถเปลี่ยนนักเรียนของเขาให้กลายเป็นนักเรียนดีเด่นได้ คืออาจจะไม่ได้หมายถึงทองคำนะคะ หมายถึงว่าหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดนั่นเอง